ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมสวนไผ่ครับสวนไผ่ที่ เป็นธุรกิจครอบครัวอีกอย่างหนึ่งครับผม ท่านสำหรับท่านใดพี่น้องท่านใดที่สนใจปลูกไผ่เนาะครับเนาะ ก็ เอามาให้พี่น้องรับชมครับตอนนี้ก็ กำลังมีผลผลิตครับพี่น้อง ก็คือหลังจากที่ ผมสางครับพี่น้องสางกิ่งแล้วก็ ใส่ปุ๋ยเนี่ยแล้วก็ มันก็เริ่มออกแหนงแล้วครับพี่น้องแหนงใหญ่ๆก็พอได้แกงอยู่ครับ ก็มื้อวานครับแกงให้พี่น้องเบิ่งมื้อวานนี่แหละ <laughs> ก็แซ่บๆพี่น้องสำหรับแกงหน่อไม้ครับเพราะว่ามันก็ ฤดูกาลนี้นะครับเนาะแกงหน่อไม้เป็น ฤดูแล้งก็บ่แม่นแล้งนะครับฝนตก2เที่ยแล้ว <laughs> ก็ถือว่าดีครับผมเป็น ทำให้พืชผักผลไม้ครับช่วงนี้ก็มีมะม่วงครับ มะม่วง ดกครับปีนี้มะม่วงดกแต่ว่า สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนี่ครับ สวนไผ่ครับผม สวนไผ่งาม ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งแหนงครับเบิ่งแหนงแล้วก็เบิ่งนี่ครับ ด้านหลังผมนี่มันสิ เอ็นไปใส่สวนเพิ่นผมก็เลยสิเอา สายโทรศัพท์เก่าครับมาดึงขึ้นไว้ครับเพื่อว่ามันจะบ่ให้ไป รบกวนสวนผู้อื่นเนาะครับเนาะมันแดนกันนะครับ ครับไปเบิ่งหน่อไผ่ครับผม ก็บ่ทันเป็นหน่อดอกเป็นแหนงครับแต่ว่าใหญ่ครับ ใหญ่สำหรับไว้ตะแกรงครับผมไปเบิ่งครับ ผมนี่ล่ะพี่น้อง นี่คือนี่แหละเป็นสาย โทรศัพท์เก่าครับ กับกอไผ่นะครับ มือว่านนี่มันก็มาตัดออกครับนี่ ว่านก็มาตัดออกอยู่ 3-4 ลำครับ เพราะว่า ผมก็มาเบิ่งคราวหนึ่ง ก่อนนั้นคือนั่นนะครับก่อถัดไป ที่บ่เหลือลำสูงเลยครับเหลือแต่ลำต่ำ เพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นไอ้เจ้าของสวนนี่เพิ่นมาเพิ่นถือมีดมาก็เลยบอกเพิ่นตัดโลดครับก็เลยบอกว่าจง2ลำนี้ไว้เดี๋ยวผมสิ ดึงครับมัด เอาเชือกมัดว่ามันเชือกหรอกครับสายโทรศัพท์เก่ามัดแล้วก็จะดึงขึ้นมาหาทั้งพี่แล้วครับ ก็เสียดายมันเนาะ ครับอันนี้คือกันครับนี่ ทางนี้ก็สิมัดคือกันครับเพราะว่ามันเป็นเดียนกัน เบิ่งพี่น้องเบิ่งเหนียง ไอ้ช่วงมันขึ้นใหม่ๆนี่บักใหญ่เลยครับตอนนี้มันยาวแล้วมันยาวแล้วมันภาพอาจจะมืดเนาะครับเนาะ เบิ่งดีๆเบิ่งมันย้อนแสงพี่น้อง นี่ครับ แล้วพี่น้องเห็นบน เหนียงบักใหญ่เลยครับ เหนียงใหญ่ขนาดเลย ครับนี่ละพี่น้องมันเอ็นมาหาสวนเพิ่นจังซี่ล่ะ ผมก็จะมัดช่วงนี้แหละ มัดช่วงนี้แล้วก็ดึง ครับดึงมาใส่ก่อนนี่ครับมันได้ใบเพราะว่าเสียดายมันนะครับคดีตัดทิ่มก็ได้ เสียดาย นี่ครับ นอขึ้นใหญ่แล้วผมตัดไปแล้วนอหนึ่งครับยังเหลือนอนี่ครับ นี่นะครับอันนี้เป็น ผลผลิตนอกฤดูครับพี่น้อง ครับกำลังสิ นี่เลยครับนี่นอ นี่ครับ ปุ่นนอหนึ่งครับ นี่นอหนึ่งขนาดว่าท่านนี่ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ สองนอ หลังจากที่ผมเผาแล้วพี่น้องนี่ <laughs> นี่ ผมเผาเลยเพราะว่า นี่ครับนี่ก็ที่ใหญ่อยู่นี่ครับ กำลัง นี่ครับพี่น้อง มูนี่ใหญ่เบิดเลยครับนี่ เดี๋ยวสิเอาฝุ่นมาใส่ครับฝุ่นยังเหลืออยู่สอบ หนึ่งอยู่ครับสอบครึ่งอยู่ เดี๋ยวผมสิเอาฝุ่นมาใส่ นี่นะครับขนาดว่าท่านได้ใส่ฝุ่นครับ โอ้นี่ครับ นอน ขึ้นยาวเลยครับนอนนี่สิขึ้นงามเลย นี่พี่น้อง ไอตอนผม ต่อทอนี่ครับ เพราะว่าทุกปีผมสิ หดเอาซื่อๆพี่น้อง หดเอาที่นี่เวลาที่หดกับบ่มีนะครับ ก็เลยได้เอาทอครับ เป็นทอหกหุนพี่น้อง เป็นทอหกหุนแล้วก็ ต่อขึ้นจากไอ้ทอหกหุนครับสามทางแล้วเป็นสี่หุนพี่น้อง มาใส่สปริงเกอร์ เพราะว่าจะให้มันออกนอพี่น้องออกนอ พอดีกับฝนตกมาใส่ครับ พอดีกับฝนตกมาใส่ นี่แหละครับที่ ฟังทางนี้ครับ สี่หาแถวครับฟังทางนี้ ที่ เฮ็ด ปกฟางพี่น้อง เอาฟางใส่ ฝุ่นเกิดเฮ็ดเกิด <laughs> เอาฝุ่นขี้งัวล่ะพี่น้องมาใส่ ฝุ่นขี้งัวมาใส่แล้วก็เอา ฝุ่นเห็ดโอ้ เป็นเห็ดขี้งัวพี่น้อง คันแม่นเอาเชื้อเห็ดฟางมาใส่ก็สิได้กินเด้พี่น้องนี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิ ปงนอขึ้นมา ครับ จักหน่อยมันก็สิเป็นนอขึ้นมาให้ได้เบิ่งให้ได้ชมครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาอัปเดตใหม่ ครับตอนนี้ก็ กำลังซุ่มกำลังเย็นครับนี่ มีหอดปักไซ <laughs> โอ้มันมานำฉีงัวพี่น้อง มันมานำฉีงัว ครับ ที่ตัว ก็ มันบ่ทันเลี้ยวหรอกครับผมฟังนั่นก็ตัดลงบ่ทันเลี้ยว บัดนี้ที่นี่ก็ต่อบ่ทันเลี้ยวครับเหลืออีกสี่แถว มื้อนี้ผมก็ว่าสิมา ตัดอีก ตัดให้มันแล้วเคลียร์พื้นที่ให้มันแล้วก็จังสิเอาท่อมาต่อครับ สำหรับแหนงหน่อไม้นี่ก็เอาไปแกงหลายหลายเที่ยแล้วพี่น้อง ทั้ง แจก พี่น้องเพิ่นมา เยี่ยมมายามแล้วครับก็เลยแจกเพิ่น เบิ่งพี่น้อง เห็ดเป็นเห็ดเบี้ยซะ เพิ่นละพี่น้องแหนง เบิ่งเอา บ่แม่นแหนงน้อยๆเด้พี่น้อง แหนงใหญ่ขนาดครับ นี่ครับคุณแหนง ภาพอาจจะย้อนแสงนะพี่น้อง ภาพย้อนแสง เดี๋ยววันนี้แหนงใด นี่ครับคุณนะบ่แม่นแหนงน้อยพี่น้อง ผมก็สิเกาะ ลงไป ต้มครับไปต้มหรือไปแกงหรือที่แจกพี่น้องก็แล้วแต่ครับ แต่ที่จงไว้อันไหนมันสั้นๆครับ นี่สั้นๆนี่คือจงไว้ครับนี่เดี๋ยว พี่น้องมาหรือมือใดผู้ใดอยาก สนใจก็มาเยี่ยมมายามได้เด้อครับเด้อ นี่ครับ อันนี้ก็คือยาวแล้วครับนี่ แหนงยาวแล้ว ก็ที่เอาอยู่เอาแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาเอาช่วง มันสั้นพี่น้องมันก็สิเป็นปม เป็นคออยู่ แม่นเขาเอาไว้หลายปานใดครับมันสิเป็นคอใหญ่พี่มันสิเป็นนออยู่ กับเงาเลยพี่น้องเงากับแหนงเลยบ่แม่นนอน้อยพี่น้อง ซ้ำแขนผมนี่ผมก็เอามาแล้วพี่น้องบ่แม่นนอน้อยๆสำหรับแหนงหน่อไม้ครับ อย่าว่ามันเป็นแหนงซื่อๆครับมันเป็นนออยู่เทิงปุ่นก็มีแม่ว่าได้ นี่ครับกอนี้แห้งหลายนี่ ครับมีแหนงน้อยแหนงใหญ่พี่น้อง แหนงน้อยแหนงใหญ่ นอหนึ่งอยู่นี่ครับโอ้ผู้ใดมาเฮ็ดไว้เนาะนี่ <laughs> เบิ่งดูผู้ใด มาตัดไว้สงสัยเป็นเฒ่าพ่อครับนี่ <laughs> เพิ่นมาเอาไปแกงว่านแล้วครับนี่เอาบ่เบิด <laughs> โอ้เสียดาย ก็สิ เอาไปต้มได้อยู่มั้งครับนี่ คุณครับ นี่ครับ แหนงใหญ่ๆเลยครับ 3-4 แหนงครับ นี่ครับ 1 2 3 4จักหน่อยนี่บ่อึดครับตะแหนงครับ เบิ่งนะครับ บ่อึดแหนงแล้วก็ มันขึ้นนอ นอก็บ่แม่นน้อยๆพี่น้อง ทีละมื้อนั้นผมเอา อยู่นี่ครับนี่อันนี้คือ นี่แหละ สิเป็นหน่อในอนาคตครับ นี่ขนาดว่ายังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง คือมันเป็นในธรรมชาติของเขาครับ ใบไผ่นี่ หลายๆก็บ่ดีพี่น้องเพราะว่า หยังติ เพราะว่าน้ำมันบ่ลงฮอดพื้นพี่น้อง น้ำบ่ลงฮอดพื้นที่นี่ ไผ่ก็บ่สมบูรณ์ก็ไปเลี้ยงหน่อบ่ได้ หน่อก็บ่ขึ้น หลังจากที่ผม ตัดลงสิล่ะพี่น้องตัดสางลงสิล่ะผมก็เอา กวาดเอาใบไผ่ออกบัดนี้ไฟไหม้ก็มี <laughs> นี่แหละพี่น้องผลเสียของมันนี่ ครับไหม้ลำต้น ลวกครับลำต้นลวก เบิ่งว่ามันสิเป็นหน่อบ่ แต่ว่ากว่าที่ผมถ่ายเบิ่ง ที่แรกก็เป็นหน่อดีครับ เป็นหน่อดีอยู่ อันนี้ก็เป็น นี่ครับเป็นแหนงเป็นตะปุ ตั้งแต่ ช่วงหน้าฝนพี่น้องแต่ว่ามันบ่ใหญ่ บ่รู้ว่ามันสิใหญ่บ่ช่วงคันเอาฝุ่นมาใส่พี่น้อง อันนี้ก็มาน้ำฝุ่นนี่พี่น้องนี่พริกสองต้นนี่ นี่ครับ พริกหน่อย <laughs> ถึกฝนครับถึกฝนถึกน้ำครับ ถึกฝนถึกน้ำ เดี๋ยวน้อยก็สิได้เป็นหน่วยให้กินครับสำหรับพริก นั่นกระเดาก็มี สะเดาก็มีพี่น้อง แต่ว่า ผมจะพาไปเบิ่งไอ้พี่น้องเบิ่ง บักถั่วพูพี่น้อง แต่ก่อนนี่เอามาปลูก แล้วมันก็ นี่ครับคือสิใหญ่ดอกครับนี่ นี่ครับคือสิใหญ่ดอก ตั้งแต่ปีครับตั้งแต่ช่วงหน้าฝนพี่น้อง คือมันเป็นตะปุมาแต่ว่าคือตาล่ะพี่น้องเป็นคือตาหน่อไม้ล่ะแต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้ถึกน้ำเนาะ แต่เกิดว่ามันมีน้ำมีหยังขึ้นมานี่มันก็สิใหญ่คือว่าล่ะ นี่ครับจังซี่ล่ะ จังซี่ก็สิใหญ่อยู่ นี่อันที่ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับ เป็นบัก ถั่วพูพี่น้อง ถั่วพูที่มันเป็น เคยเกิดอยู่นี่ล่ะ ก็สิปล่อยให้มันขึ้น เบิ่ง <laughs> อันที่เสียพี่น้องเบิ่งเลยก่อนครับ ทีนี้ใหญ่ๆ ทีนี้ใหญ่เลยพี่น้องอ่อนซ่อน ครับนี่แหละครับที่ได้ประมาณ10 โลกว่า เป็น แหนงหน่อไม้ครับ แล้วก็มีหน่ออยู่หน่อหนึ่ง ครับมีหน่ออยู่หน่อหนึ่ง